ความสนุกแล้วกันของของการทำงานตรงเนี้ยคิดว่ามันคือเรื่องอะไรบ้าง
อืมจริงๆความสนุกมันมองได้หลายแบบอะไรเงี้ยก็คือถ้าหากว่าเริ่มจากตัวเองก่อนก็รู้สึกว่าชอบสนุกที่ว่างานเนี้ยมันพาเราไปในที่ที่เราอาจจะไม่ได้ไปเลย
อืมอืม อืมอืม
อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเลยสักครั้งในชีวิตก็ได้อะไรเงี้ยมันทำให้เราเห็นโลกมันทำให้เราพัฒนาตัวเอง
อืม
เอ่อทำให้เราได้ความรู้อะไรเต็มไปหมดเลยในสิ่งที่แบบเราไม่ ถ้าเราไม่ทำงานนี้เราคงไม่มีโอกาสได้รู้อะไรเงี้ยนี่คือเป็นในแง่ของการพัฒนาตัวเองทำให้เราแบบได้เติบโตในแง่ของประสบการณ์ในแง่ของความคิดวิธีคิดอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าจะมองในแง่ของ deliverable ของงานเนี่ยมันคือการทำให้เอ่อคนคนหนึ่ง
อืม
หรือว่าทำให้คนกลุ่มหนึ่งหรือว่า ทำให้ คนกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามี
อืม
impact กับเขาในทางที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำ
อืมอืมอืม
มันเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้
อืม
หรือมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือ ความสนุกของงาน อีกแบบหนึ่งถ้ามองในแง่ของของของตัวเนื้องานของตัวการ deliver ผลงานออกไปอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นความสุข
อืม